ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา นำเสนอหรือว่า มาสอนการหาปริพันธ์นะครับ โดยการแยกส่วนนะครับ หรือว่าที่เรียกว่า Integration by Parts นั่นเองนะครับ หรือว่าอาจจะพูดกันคุ้นปากคุ้นหูนะครับ ก็คือการ integrate แบบ by part นั่นเองนะครับ สำหรับการ integrate แบบ by part นะครับ หลายคนอาจจะ คุ้นหูมานะครับ คุ้นหูคุ้นตา เกี่ยวกับสูตรต่างๆนะครับ เราอาจจะได้ยินมาว่าเฮ้ย integrate v integrate u dv เท่ากับ uv ลบ integrate v du อะไรอย่างนี้นะครับ หลายคนท่องสูตรได้แต่ทำไม่เป็นนะครับหลักๆของ การ integrate by part นะครับ เราจะ มอง ฟังก์ชันที่เราจะ integrate ก็คือฟังก์ชัน integrate f x dx นี่แหละนะครับ เราจะมองเป็น integrate u dv นะครับ ก็คือจะแบ่ง ฟังก์ชัน fx dx ตัวนี้ออกเป็น 2 ส่วนนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ส่วน นี่แหละที่เรียกว่าการแยกส่วนนะครับ แยกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกไม่ใช่ส่วนแรก ส่วนหนึ่งตั้งชื่อว่า u นะครับ ส่วนหนึ่งตั้งชื่อว่า u อีกส่วนหนึ่งตั้งชื่อว่า dv นะครับ แบ่งเป็น 2 ส่วนคือ u กับ dv dv นี้จะรวม dx เข้าไปด้วยเสมอนะครับ พอได้มาสองแบ่งอย่างนี้ปุ๊บนะครับ แต่สูตรการอินทิเกรตมันจะได้เป็นอันนี้ ดังนั้นอันนี้เราต้องหาอะไรบ้างนะครับ เราแบ่งตอนแรกเรามี u กับ dv แต่ในสูตรของเรามันมีอะไร มันมี u มี v มี du นะครับ มี v ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เราไม่รู้คืออะไร ตอนเราแบ่งเรารู้แล้วว่า u เป็นอะไร ใช่ไหม เราแบ่งเรารู้ว่า u เป็นอะไร เราก็เอา u มาแทนตรงนี้ นะครับ แต่ส่วนอื่นเรายังไม่รู้นะ v ตัวนี้เราก็ยังไม่รู้ เรารู้แค่ dv du ตัวนี้เราก็ยังไม่รู้ เรารู้แค่ u ดังนั้น เราก็ เอาอันที่เราแบ่งนี่แหละนะครับ ส่วนแรกเราได้ u เราอยากได้ du เราก็เอา u ไป diff ใช่ไหม d หรือ diff นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์เนาะ นะ u เราเอาไป diff ได้ du นะครับแล้วก็ dv เราอยากได้ v เราต้องทำอะไร ก็คือ dv เราจะเอา v ที่ dv ที่เราเลือกมาตอนแรกเราจะเอาไปอินทิเกรตนะครับ เพื่อจะให้ได้ v มาแทนค่าในสูตรของเรานะครับ เรามาดูตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ ส่วนมากเราจะใช้การอินทิเกรต by part แบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะ ไป ใช้การอินทิเกรตแบบแทนค่าตัวแปรแบบพื้นฐานง่ายๆได้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องมาอาศัยสูตรนี้ แต่การอินทิเกรตแบบ by parts ก็ต้องยังอาศัยความรู้เรื่องอินทิเกรตโดยการแทนค่าตัวแปรเข้ามาช่วยบ้างเล็กน้อยนะครับโอเค เรามาดูสูตรเรามาดูโจทย์ตัวนี้นะครับเขาให้หาอินทิเกรตฟังก์ชันนะครับ x คูณกับ e กำลัง 5x เราจะอินทิเกรตแบบ by part นะเราทำยังไง ข้อนี้เราก็แบ่งฟังก์ชันออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรก ผมขอแบ่งอย่างนี้เลย ส่วนแรก แล้วก็อันนี้เป็นส่วนที่ 2 นะครับ เนี่ย แบ่งเป็น 2 ส่วน เขียนกำกับนี้หน่อยก็ได้ สมมติผมแบ่งอันนี้เป็น u เหมือนกับโจทย์เหมือนกับสูตรเนาะ โทษ อันนี้เป็น u อันนี้เป็น dv เรามาดูวิธีทำนะครับ เราก็แบ่งก็คือให้ u เท่ากับ x และ dv เท่ากับ e กำลัง 5x dx เป็นอย่างนี้ ตอนนี้เรามี u ที่จะไปแทนตามสูตรนะครับ มี u แล้ว u เรามีแล้ว เราต้องหา du กับหา v นะครับ เราอยากหา du เราก็เอา u มา diff นะครับ ก็จะได้ว่า du เท่ากับ ข้อนี้มันบังเอิญนะครับ u กับ x มันเท่ากัน ก็เลยได้ว่า du ก็เลยเท่ากับ du ก็เลยเท่ากับ dx นั่นเองนะครับสำหรับเฉพาะข้อนี้นะครับ ข้ออื่นก็ขึ้นอยู่กับว่า u จะเป็นอะไรนะครับ du ก็จะเป็นไปตามว่า u ของเราเป็นอะไรนะครับ และก็ v ก็จะเท่ากับ อินทิเกรต dv นั่นเองนะครับ อินทิเกรต dv คืออะไร อินทิเกรต e กำลัง 5x dx ได้เป็นเท่านี้ อินทิเกรตออกมา อินทิเกรต e กำลัง 5x ได้เป็น e กำลัง 5x ส่วนด้วย 5 นั่นเองนะครับทำไมได้อย่างนี้ การอินทิเกรตตรงนี้นะครับ เราจะไปอาศัยการอินทิเกรตโดยการแทนค่าตัวแปรนะครับ ซึ่งก็สอนไปในคลิปที่แล้วนะครับก็อินทิเกรตโดยการแทนค่าตัวแปรนั่นเอง อินทิเกรตออกมาได้ e กำลัง 5x ส่วน 5 นะครับตอนนี้เรามีครบนะครับที่จะเอาไปแทนตามสูตร เรามี u สีเขียวๆนะครับ เรามี du สีเหลือง และเราก็มี v เนี่ย v ที่เราหามาคือตัวนี้ เราก็เอาไปแทนค่าตามสูตรเลยนะครับ ก็จะได้ว่า อินทิเกรต x e กำลัง 5x dx ก็จะเท่ากับอินทิเกรต u dv ใช่ไหม ตามสูตรของเราคือเป็น u คูณกับ v ลบด้วยอินทิเกรต v คูณกับ du แทนค่าเข้าไป u ของเราคือ x v ของเราคือ e กำลัง 5x หาร 5หรือว่าส่วน 5 นั่นเองนะครับ ลบด้วยอินทิเกรต v v คือ e กำลัง 5x ส่วน 5 ใช่ไหมใส่วงเล็บหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นข้อไหนเนาะแล้วก็ du ของเราก็คือ dx นั่นเองนะครับ ก็จะจัดรูปนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็น1ส่วน5 x e กำลัง 5x ลบกับ 5 มันเป็นตัวส่วนดึงออกมาเหมือนกันนะครับ เป็น1ส่วน5อินทิเกรต e กำลัง 5x dx แต่เวลาเราอินทิเกรตถ้ามันยังเหลือเครื่องหมายอินทิเกรตอยู่นะครับ แสดงว่าตอนนี้เราอินทิเกรตยังไม่เสร็จนะครับ เราต้องอินทิเกรตต่อให้เสร็จโดยการอินทิเกรตตัวที่มีเครื่องหมายอินทิเกรตนะครับ ส่วนหน้าตรงนี้ไม่ต้อง เพราะว่าเราอินทิเกรตเรียบร้อย เครื่องหมายอินทิเกรตไม่มีนะครับมันมีเครื่องหมายอินทิเกรตตรงนี้เราก็อินทิเกรตมาอินทิเกรต e กำลัง 5x ได้เท่าไหร่ก็เหมือนกับวันนี้นะครับ ตัวเดิมเลย ข้อนี้เห็นไหมเป็นตัวเดิมเลยนะครับ ก็อินทิเกรต e กำลัง 5x ได้เท่าไหร่ก็เอามาใส่นะครับ ก็จะเท่ากับ1ส่วน5 x e กำลัง 5x ลบกับ1ส่วน5อินทิเกรต e กำลัง 5x ได้อะไร ก็คือ e กำลัง 5x ส่วน 5 นั่นเองนะครับอันนี้อินทิเกรตเสร็จแล้ว อย่าลืมบวกด้วยค่าคงที่ 4 แค่นั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือตัวอย่างง่ายๆของการอินทิเกรตที่เรียกว่าการอินทิเกรตแบบ by part นะครับ หรือว่าการอินทิเกรตโดยการแยกส่วนนะครับ แยกเป็นส่วนๆก็คือแยกฟังก์ชันเป็น 2 ส่วนคือเป็น u กับ dv นั่นเองนะครับ แล้วก็เอามาแทนตามสูตรก็คือสูตรนี้นะครับคือตัวอย่างหนึ่งนะครับโอเคลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งคล้ายๆกันนะครับมันก็มีบางกรณีที่เราอินทิเกรตนะครับแบบ by part ครั้งแรก ผมใช้คำว่าครั้งแรกเพราะว่ามันก็มีบางข้อที่เราต้อง integrate by part มากกว่า 1 ครั้งถึงจะได้คำตอบนะครับ มากกว่า 1 ครั้งถึงจะได้คำตอบ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยครั้งเดียวก็ยากแล้วนะครับ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะต้องมากกว่า 1 ครั้ง ซึ่งผมก็ยกตัวอย่างง่ายๆ คล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆเดิม อ่ะข้อนี้ เราก็แบ่งเหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้วิธีการ integrate แบบ by part นะครับ ก็แบ่งเหมือนเดิมอ่ะอันนี้เป็น u แล้วก็อันนี้เป็น แล้วก็ตัวหลังก็คือ dv นะครับ แล้วก็ให้ u เท่ากับ x กำลังสองและ dv เท่ากับ e กำลัง 3x ลบ 1 dx สเต็ปเดิมของเราก็คือได้ u กับ dv มา เราต้องหาตัวที่เหลือ 2 ตัวก็คือ du แล้วก็ v นะครับนะเราได้ u มาเราจะหา du เราก็เอา u มา diff นะครับ ก็จะได้ว่า du เท่ากับ เท่าไหร่ diff x กำลังสองได้เป็น 2x นะครับ อย่าลืมตามด้วย dx นะครับ แล้วก็ v ก็เหมือนเดิมก็คือเราต้อง integrate dv นะครับ ซึ่งก็คือการ integrate e กำลัง 3x ลบ 1 dx อินทิเกรตออกมานะครับ โดยใช้วิธีการแทนค่าตัวแปรก็คือวิธีพื้นฐานนะครับ อินทิเกรตออกมาเป็น e กำลัง 3x ลบ 1 ส่วนด้วย 3 นะครับ อินทิเกรตออกมา เราได้ u ได้ du ได้ v เป็นที่เรียบร้อย เราก็ไปที่โจทย์ของเรานะครับ ก็จะได้ว่าอินทิเกรต x กำลังสอง e กำลัง 3x ลบ 1 dx ก็คืออินทิเกรต u dv นะครับ ตามสูตรก็คือ uv ลบด้วยอินทิเกรต v du แทนค่าเข้าไปนะครับ u ของเราคือ x กำลังสองนะครับ แล้วก็ v ของเราหามาคือ e กำลัง 3x ลบ 1 ส่วน 3 นะครับ อันนี้คือ u คูณ v ลบด้วยอินทิเกรต v v คือ e กำลัง 3x ลบ 1 ส่วน 3 du ของเราข้อนี้เป็น 2x dx ใช่ไหม จัดรูปมาก็จะเป็น 1 ส่วน 3 x กำลัง 2 e กำลัง 3x ลบ 1 นะครับ ลบด้วย เอาค่าคงที่ออกมาคือ 2 ส่วน 3 ข้างในเหลือเป็นอินทิเกรต x e กำลัง 2x ลบ 1 dx จัดรูปมาอย่างนี้ อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้ายังเหลือเครื่องหมายอินทิเกรต เราก็ต้องอินทิเกรตต่อให้จบนะครับ ซึ่งการอินทิเกรตตัวนี้ก็ต้องใช้ความรู้เรื่องอินทิเกรตแบบ by part เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูว่าก้อนนี้ของเราจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก้อนนี้ของเราจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราก็ยกมานะครับ ยกมาทำข้างนอกแล้วค่อยเอากลับเข้าไปใส่นะครับ ก็พิจารณาอินทิเกรต x e กำลัง 3x ลบ 1 dx เราจะ by part เหมือนเดิม ก็เลือก u กับ dv เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ u เท่ากับ x และก็ dv เท่ากับ e กำลังอะไร e กำลัง 3x ลบ 1 dx นะครับ สเต็ปเดิมก็หา du ข้อนี้ u เท่ากับ x ก็จะได้ du เท่ากับ dx นั่นเองนะครับ และ v ก็หาเหมือนเดิมก็คือ อินทิเกรต dv ก็จะเท่ากับ อินทิเกรต e กำลัง 3x ลบ 1 dx ก็เหมือนกับตอนข้างบนนะครับ v ของ dv ของเราคือตัวเดียวกัน อินทิเกรตออกมาก็ต้องเป็นตัวเดียวกัน ก็เป็น e กำลัง 3x ลบ 1 ส่วน 3 นะครับ ได้ครบแล้วก็จะได้ว่านะครับ ก็จะได้ว่า อินทิเกรต x e กำลัง 3x ลบ 1 dx ก็จะเท่ากับ อินทิเกรต u dv นะครับ ก็จะเท่ากับ u v ลบด้วย อินทิเกรต v du เราก็เอากลับเข้ามาแทนนะครับ แทนค่าไป u ของเราคืออะไร u ของเราคือ x v ของเราคือ e กำลัง 3x ลบ 1 ส่วน 3 อันนี้ uv ลบด้วย อินทิเกรต v คือ e กำลัง 3x ลบ 1 ส่วน 3 ตรงนี้ du คือ dx นะครับ ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน 3 x e กำลัง 3x ลบ 1 ลบกับ 1 ส่วน 3 อินทิเกรต e กำลัง 3x ลบ 1 dx ตรงนี้ก็ต้องอินทิเกรตให้เสร็จนะครับ เราอินทิเกรตอันนี้มา 2 รอบแล้วนะครับ เป็นเท่าไหร่ ใส่เข้ามาเลยนะครับ ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน 3 x e กำลัง 3x ลบ 1 ลบกับ 1 ส่วน 3 คูณกับ อินทิเกรต e กำลัง 3x ลบ 1 ได้เป็น e กำลัง 3x ลบ 1 ส่วน 3 นั่นเองนะครับ หรือว่าเท่ากับ 1 ส่วน 3 x e กำลัง 3x ลบ 1 ลบกับ 1 ส่วน 9 e กำลัง 3x ลบ 1 นั่นเองนะครับ เราก็เอาก้อนนี้กลับขึ้นไปใส่ตรงสีไฮไลท์สีแดงๆนะครับ อันนี้คือสีแดงที่เรามาหานะครับ เราก็เอากลับขึ้นไปใส่ เราก็ไปดูโจทย์บรรทัดนั้นนะครับ ก็คือจะได้ว่า อินทิเกรต x กำลังสอง e กำลัง 3x ลบ 1 dx ก็จะเท่ากับ อันแรกเป็น 1 ส่วน 3 x กำลังสอง e กำลัง 3x ลบ 1 ลบกับ 2 ส่วน 3 เอาไปใส่ต้องใส่วงเล็บด้วยนะครับ ก็คือเป็น 1 ส่วน 3 x e กำลัง 3x ลบ 1 โทษ แล้วก็ลบกับ 1 ส่วน 9 e กำลัง 3x ลบ 1 นะครับ อันนี้อินทิเกรตเสร็จต้องบวกค่าคงที่ 4 นะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หรือว่าเราจะจัดรูปนิดหน่อยก็ได้นะครับ เอาคูณเข้าไปในวงเล็บแล้วกัน ก็จะเป็น 1 ส่วน 3 x กำลัง 2 e กำลัง 3x ลบ 1 นะครับ ลบกับ เอา 2 ส่วน 3 คูณเข้าไปก็จะเป็น 2 ส่วน 9 x e กำลัง 3x ลบ1นะครับ แล้วก็เอา2ส่วน3คูณเข้าไปอีกนะครับ ลบเจอลบเป็นบวก2ส่วน27 e กำลัง 3x ลบ1บวก4นะครับ หรือใครจะจัดรูปไม่เหมือนอย่างนี้ก็ตามแต่ความถนัดนะครับนี่คือ 2 ตัวอย่างของการ integrate แบบ by part นะครับ มีทั้งแบบรอบเดียว 2 รอบ หรือบางข้ออาจจะมี 3 รอบ 4 รอบ หรือกี่รอบไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้แล้วแต่โจทย์ข้อนั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ